สวัสดีครับผมชัชวานปกกหุดนะครับใครที่สนใจก็สามารถติดตามได้ที่ช anel นี้เลยนะครับหรือจะไปตามที่ Facebook Brand Chats ก็ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ โอเคทีนี้มาดูเรื่องของการจัดสรรงบประมาณทางการตลาดนะครับว่าเราจะแบ่งเงินออกไปเนี่ยมันควรจะมีปัจจัยหรือว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยอะไรบ้างนะครับเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพเนี่ยคุณก็จะต้องแบ่งค่าใช้จ่ายการตลาดของคุณเนี่ยให้มันเหมาะสมมาดู7หัวข้อปัจจัยพื้นฐานทางการทําการตลาดออนไลน์กันดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันที่1น,นะครับแน่นอนเรื่องของการใช้ทีมงานไม่ว่าจะเป็นพนักง,งานในบริษัทของคุณก็ดีหรือว่าเวลาที่คุณไปใช้ทีมงานข้างนอกนที่ปรึกษาหรือว่า t ีมเมจเ e นซีต่างๆทีมการตลาดต่างๆนะครับเพื่อทํากลยุทธ์ในปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่เป็น c ี o เจ้าของหรือว่าในในบริษัทในทีมงานเนี่ยยังขาดประสบการณ์เนี่ย ผมก็แนะนําว่าจริงๆการที่เรามีผู้ที่มีประสบการณ์เ,เข้ามาช่วยไกด์ไลน์หรือทําเรื่องของกลยุทธ์เนี่ยจะทําให้การทํางาน <S <S การตลาดเนี่ยของแบรนด์หรือว่าสินค้าต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทํางานแล้วเสียค่าใช้จ่ายน้อยลงอยู่ที่ว่าเราจะเลือกทีมงานที่เหมาะสมกับเราด้วยหรือไม่ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะประเมินแล้วก็เผื่อค่าใช้จ่ายสำหรับทีมงานเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราอาจจะต้องพิจารณาเราก็เลือกที่เหมาะสม ต่อไปข้อที่2นะครับ KOL หรือว่า Influencer นะครับในปัจจุบันเนี่ยการทำการตลาดที่เป็นออนไลน์เนี่ยปัจจัยของการหา KOL หรือว่า Influencer เนี่ยค่อนข้างมีบทบาทแล้วก็ช่วยทำให้การตลาดในยุคป,ปัจจุบันเนี่ยประสบความสำเร็จขายดีมากขึ้นนะยกตัวอย่างอย่าง KOL ในอย่างต่างประเทศอย่างประเทศจีนสามารถที่จะสร้างไรายได้การขายสินค้าหรือมองในมุมของการโฆษณานะครับทำให้เราเนี่ยมีโอกาสโฆษณาเข้าไปในกลุ่มผู้บริโภคโดยที่เราเสียค่าใช้จ่ายน้อยกว่าไปใช้มีเดียอื่น มันก็มีวิธีการต่างๆหลายแบบที่เรามาเล่นกับเรื่องของ k l ได้เยอะมากมายดังนั้นเนี่ยถ้าคุณจะต้องทําการตลาดในยุคป,ปัจจุบันนะครับการทําการตลาดที่ใช้เครื่องมือ k l เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสําคัญอย่าลืมข้อนี้นะครับลองเอาไปพิจารณาดูข้อที่3นะครับการยิงแอดโฆษณาการยิงแอดโฆษณาในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้จํากัดในเรื่องของแพลตฟอร์มแล้วนะครับมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เกิดขึ้นเยอะแยะเลย,เลยตั้งแต่ Facebook IG ไปจนถึง Tik t ็อก หรือว่าเรื่องของ S C M Google AdWords อะไรต่างๆการเตรียมเงินที่จะใช้ในแพลตฟอร์มต่างๆเหล่านี้จะต้องเกี่ยวข้องกับกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าเรารวมไปถึงเป้าหมายในแต่ละช่วงที่เราต้องการที่จะกําหนดลงไปเลยว่าสิ่งที่เราอยากจะได้เนี่ยนอกเหนือไปจากรายได้ของการขายแล้วเนี่ย มันมีเหตุผลหรือปัจจัยอื่นๆที่เราอยากได้ในเรื่องอะไรบ้างเช่นอยากให้มันเกิด awareness คนรู้จักสินค้ามากขึ้นก่อนหรือทําให้คนเนี่ยอยากเอาสินค้า,ารคนเราไปทดลองใช้ดังนั้นการเตรียมเงินสําหรับการยิงแอดโฆษณาก็จะเป็นปัจจัยที่เราต้องกะให้เหมาะสมซึ่งส่วนนี้มันจะสําคัญตรงเรื่องของการวิเคราะห์ตั้งแต่แรกเริ่มที่เราวางกลยุทธ์มาแล้วนะครับจะต้องไปคู่กันสําคัญมากเลยทีเดียวถ้าวิเคราะห์ผิดคุณจะใช้เงินในการยิงแอดโฆษณาที่สูงอย่างไม่จําเป็น ข้อต่อไปข้อที่4นะครับการทำคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งนะครับหลายท่านก็คงทราบอยู่แล้วว่าการทำคอนเทนต์เป็นสเสน่ห์เป็นเครื่องมือที่สำคัญอันหนึ่งสินค้าหรือบริการเราเนี่ยเข้าถึงลูกค้าดังนั้นเนี่ยการเขียนคอนเทนต์ก็เป็นทักษะที่สำคัญที่ทีมงานการตลาดจะต้องมี หรือถ้าไม่มีก็จะต้องไปหา o u t s o u r c i ต่างๆมาช่วยนะครับเั้นพอเราจะต้องทำเนี่ยเราก็จะต้องเตรียมงบประมาณที่จะใช้ส่วนนี้เหมือนกันนะครับมีตั้งแต่ถูกเย็นแพงถ้าเรายังใหม่อยู่ก็แนะนําว่าเอาเราก็ลองทําเองก่อนหรือว่าใช้ทีมงานที่เป็น o u t s o u r c i ก่อนพอเราเริ่มที่จะคล่องขึ้นแล้วนะครับเข้าใจกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นแล้วจะต้องแข่งขันสูงขึ้นแล้วก็พัฒนาความสามารถหรือหาคนที่เก่งขึ้นเข้ามาช่วยงาน คอนเทนต์เนี่ยมันเป็นปัจจัยที่มีผลอย่างมากจะทําให้คุณเนี่ยกำหนดความต้องการของผู้บริโภคแล้วก็สามารถที่จะสร้างโอกาสในการขายได้มากการพัฒนาคอนเทนต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการเขียนทําวิดีโอทําไลฟ์หรือแม้กระทั่งการเขียนสคริปต์ที่เราจะเอาไปใช้ในวาระหรือโอกาสต่างๆของการทำคอนเทนต์เนี่ยมีปัจจัยที่สําคัญมากอันนี้เราจะต้องเลือกให้ดีแล้วก็พิจารณาให้เหมาะสมกับแบรนด์ของเรา ข้อที่5นะครับการแสดงสินค้าตามงานต่างๆโอเคในช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดใช่ไหมฮะเราจะไปออกบูธโชว์สินค้าหรือว่าไปแจกแซม pling สินค้าตามอีเวนต์ต่างๆมันทํายากอาจจะต้องปรับมาเป็นเรื่องของการทำไลฟ์การทาวิดีโอสตรีมมิงก็อาจจะพอที่จะทําให้คนเนี่ยได้ทั้งเห็นสินค้าเราแล้วก็ได้ทั้งขายด้วยหรืออาจจะเป็นฝากสินค้าลงไปในคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นคอสอันหนึ่งที่เวลาที่เราทํางบการตลาดก็จะต้องเผื่อด้วย kan ข้อที่6กนะครับการปิดลูกค้าทางช่องทางอินบ็อก์ก็ดีหรือว่าจะเป็นทีมขายก็ดีถ้าเราสามารถที่จะทําเองได้คอสต,ตรงนี้ก็อาจจะลดลงแต่ในระยะเวลาหนึ่งถ้าเกิดคุณจะต้องการขยายตลาดคุณไม่มีทางทําเองไว้ถ้าไม่พึ่งพาแชทบ็อกซ์ที่จะเป็นแอปพลิเคชันคุณก็จะต้องใช้คนเข้ามาตอบจะต้องมีคอสต,ตรงนี้ที่จะเตรียมไว้นะครับบางธุรกิจจะต้องใช้หลายคนบางธุรกิจใช้คนเดียวหรือ2คนก็อยู่แต่ถ้าเกิดเป็นทีมแล้วเนี่ยก็จะต้องมีทั้งการบริหารจัดการรวมไปถึง วิธีในการเก็บข้อมูลในการที่จะรักษาทีมงานหลังบ้านเพื่อให้การขายทั้งระบบเกิดขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพอันสุดท้ายนะครับเน้นๆไปเลยก็คือเรื่องของการทำแซมปิ้งนะครับก็คือสินค้าตัวอย่างแล้วก็เรื่องของการทำโปรโมชั่นที่จะต้องเอามาเกี่ยวข้องกัน อ่ะชัดเจนอยู่แล้วนะครับข้อนี้ก็คือการทําโปรโมชั่นในแต่ละเดือนมันก็จะเป็นคอสเหมือนกันคุณก็จะต้องคํานวณต้นทุนของการที่จะต้องเอาเงินเนี่ยไปทําการตลาดส่วนลดหรือว่าจะต้องมีของที่จะแจกออกไปนะอาจจะเป็นของสมนาคุณก็ดีหรือว่าจะเป็นสินค้าตัวอย่างที่จะต้องให้เขาได้ทดลองใช้ก็เป็นงบประมาณเช่นเดียวกันครับทั้ง7ข้อนเนี่ยจะเป็นปัจจัยหลักๆเลยนะครับในการทําการตลาดออนไลน์อาจจะมีข้ออื่นๆด้วยถ้าเกิดว่าธุรกิจของคุณมันมีความเฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้นอาจจะมีรายการอื่นๆเพิ่มขึ้นไปอีก เราก็เขียนค่าใช้จ่ายตรงนั้นเผื่อไว้กลยุทธ์ในการที่เราจะเอามาใช้ในเรื่องของการทําแผนการตลาดเนี่ยอาจจะต้องมามองอีกเรื่องหนึ่งก็คือการตัดสินใจว่า เราจะใช้เงินเพื่อที่จะแปลเปลี่ยนคนที่ยังไม่รู้จักสินค้าเราเนี่ยให้กลายมาเป็นลูกค้าของเราเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นเรื่องที่เราจะต้องคํานวณแล้วก็ค้นหาให้เจอว่าการคอนเวิร์ตลูกค้าเนี่ยให้กลายเป็นลูกค้าของเราใช้เงินอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ผมยกตัวอย่างสมมุติว่าเรามีเป้าหมายในการขายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1ล้านบาทเรากําหนดมาแล้วว่าเราจะใช้เงินประมาณ10%นหรือว่า10,000แบาทสมมุติที่คือต้นทางเบื้องต้นที่เราวางไว้สิ่งที่สําคัญต่อไปก็คือเราจะมี2เป้าหมายที่ส่วนใหญ่บริษัทเนี่ยมักจะมุ่งเน้นอย่างแรกก็คือเรื่องของการสร้างแบรนดิ้งก็คือการวางตําแหน่งของสินค้าหรือบริการตัวเองเนี่ยให้เหนือคู่แข่งเพื่อเป็นการสร้างการรับรู้แล้วก็ทํายังไงก็ได้ให้สินค้าเนี่ยโดดเด่นอยู่ในตลาดสร้างโอกาสในการขายและการรับรู้ให้มากพอ พวกนี้มันก็จะเป็นเรื่องการลงทุนทาแบรนด์ที่มันแข็งแร่งทําโฆษณาที่น่าสนใจเว็บไซต์เข้าถึงง่ายหรือว่าอาจจะมีอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าคนที่น่าสนใจเข้ามาช่วยทีนี้เป้าหมายที่2เป้าหมายนี้เป็นเรื่องที่สําคัญมากๆเลยที่ผมอยากจะเน้นก็คือการปิดการขายหรือการสร้างคอนเวอร์ชันกลยุทธ์ในการสร้างคอนเวอร์ชันมันก็จะเป็น2เรื่องก็คือการเข้าใจเรื่องต้นทุนต่อโอกาสในการขาย แล้วอัตราการแปลงให้เขามาซื้อของของเราต้นทุนเฉลี่ยต่อโอกาสในการขายเนี่ยมันคือจํานวนเงินที่คุณจะต้องใช้ในการหาลูกค้าใหม่ในการคํานวณต้นทุนต่อโอ,อกาสในการขายเนี่ยให้คุณหารยอดรวมที่ใช้ไปในตลาดเนี่ยด้วยจํานวนลูกค้าเป้าหมายที่สร้างขึ้นยกตัวอย่างนะครับเช่นคุณใช้จา่ายอยู่ที่ประมาณสักแสนหนึ่งอย่างเงี้ยเพื่อทําการตลาดหรือสร้างโอกาสในการขายกับลูกค้าประมาณสักพันรายเนี่ยก็แสดงว่าค่าใช้จ่ายของคุณเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก100บาทต่อโอกาสในการขาย ทีนี้ใน,ในการคอนเวิร์ตเนี่ยหรือว่าในการแปลงค่าเฉลีย่ยเพื่อให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ของโอกาสเนี่ยเรื่องของการคำนวณอัตราการแปลงของคุณเนี่ยก็ให้หารจํานวนแปลงเนี่ยด้วยจํานวนโอกาสต่อการขายที่คุณสร้างขึ้นดังนั้นหมายความว่าถ้าคุณสร้างลีดใหม่ประมาณสัก1000ลายแต่มีแค่100รลายที่กลายเป็นลูกค้าเราคือซื้อของของเราก็แสดงว่าอัตราการคอนเวอร์ชันหรือว่าอัตราการแปลงของคุณเนี่ยอยู่ที่10% วิธีการคำนวณก็ประมาณการตลาดประจำปีของคุณเนี่ยมันก็จะต้องใช้การทำคอนเวอร์ชัแบบเนี้ยดังนั้นเพื่อคุณทราบต้นทุนโอกาสในการขายและอัตรา c o n เวอร์ชันแล้วเนี่ยคุณก็จำเป็นที่จะต้องคำนวณ2ออย่างเพื่อเข้าใจเรื่องงบประมาณการตลาดในแผนของคุณ ขั้นแรกกําหนดจํานวนลีดที่แบรนด์ของคุณต้องการเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ได้มาซึ่งลูกค้าของคุณก็แบ่งเป้าหมายลูกค้าใหม่นะครับด้วยอัตราการคอนเวอร์ตเฉลี่ยของเรานี่แหละก็ลองนึกภาพเป้าหมายของคุณนะครับกับลูกค้าใหม่สมมติลูกค้าใหม่มีอยู่ประมาณ100่งรายเนี่ยที่มีอัตราแปลงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก10%็นะครับก็จะเป็น100หารด้วย0.1ก็จะเท่ากับประมาณ1000ดังนั้นเมื่อคุณต้องสร้างลีดใหม่1000รายเพื่อให้บรรลุเป้าหมายลูกค้าใหม่100 มันก็จะอยู่ที่ตัวเลขประมาณนี้ทีนี้ต่อไปเวลาที่คุณจะกําหนดว่าคุณจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ในการสร้างจานวนลูกค้าเป้าหมายที่เราต้องการเนี่ยก็คูณเป้าหมายของคุณด้วยต้นทุนเฉลี่ยต่อโอกาสการขายลองนึกภาพสมมติว่าต้นทุนเฉลี่ยต่อโอกาสในการขายของคุณอยู่ที่100บาทก็เอา100เนี่ยไปคูณกับ1000ก็จะอยู่ที่1,000 0แสนบาทดังนั้นเพื่อให้ได้ลูกค้าใหม่100่งราย,ายก็แสดงว่าคุณจะต้องวางแผนการใช้จ่ายค่าการตลาดอยู่ที่ประมาณ1 0 0 0 0แสนบาท ทีนี้มาดูเคสจริงๆที่เกิดขึ้นนะครับอย่างที่ผมเคยเกิดไว้นะครับบางอุตสาหกรรมบางสินค้าบางบริการเนี่ยมีการแข่งขันสูงมากเขาก็มีการยอมที่จะใช้ conversion rate หรืออัตราการแปลงเนี่ยมากถึงห้ก็มีหมายความว่ายอดขายจะอยู่ที่1ล้านบาทแต่ยอมทุ่มวัว0 0 0 0สนเลยเพื่อให้เกิดการหยิบสินค้าเข้าไปได้เห็นสินค้าเขาถามว่าทําไมเขาต้องยอมขนาดนั้นบางครั้งเนี่ยมันเป็นการลงทุนเพื่อให้เกิดการยอมรับในสินค้าแล้วก็แบรนด์แต่สิ่งที่สําคัญในระยะย,ยาวเนี่ยที่สุดแล้วเนี่ยคุณจะต้องยยึดอออู่่เสมกืําาไรว มันอยู่ได้นะท้ายที่สุดแล้วคุณต้องได้กําไรดังนั้นในช่วงเวลาของการทําการตลาดเนี่ยมันจึงมีการผสมผสานในเรื่องของการใช้เงินในแต่ละช่วงในแต่ละไตรมาสในแต่ละบทบาทเนี่ยแตกต่างกันออกไปดังนั้นเมื่อเวลาคุณคํานวณสิ่งต่างๆเหล่านี้ในกลยุทธ์การตลาดที่คุณใช้เนี่ยคุณจะต้องมีข้อมูลข้อเท็จจริงคอสต่ตางๆโอกาสต่างๆการเข้าใจถึงกลุ่มลูกค้าการศึกษาคู่แข่งเพื่อที่จะเอามาประเมินในการทำข้อประมาณอย่างถูกต้อง เป็นไงบ้างครับสำหรับไอเดียในการทำแผนงบประมาณการตลาดนะฮะก็เป็นแนวทางนะฮะใครสามารถหยิบกราฟหรืออะไรตรงไหนได้เนี่ยก็ลองดูแล้วก็มีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถเขียนมาคุยกันได้เลยนะครับหรือจะเม้นไว้ที่ช่องนี้ก็ได้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานผมนะครับแล้วก็อย่าลืมกด s u b ส cribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ